ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยครับเป็นประธานในการเปิดขบวนนะครับของรถโดยสารนำประชาชนเดินทางเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นครั้งที่ 2 ครับ ที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดเลยครับนำโดยนายชัยพจน์ จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานในการปล่อยขบวนรถโดยสารเพื่อนำประชาชนจังหวัดเลยนะครับเดินทางเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครั้งที่ 2 ครับโดยมีหัวหน้าส่วนราชการร่วมปล่อยขบวนรถและให้กำลังใจประชาชนที่เดินทางเข้าร่วมกิจกรรมสำคัญในครั้งนี้ครับโดยพิธีนะครับในการปล่อยขบวนรถในครั้งนี้ครับถือเป็นการแสดงออกถึงการให้ความสำคัญของจังหวัดเลยกับการสนับสนุนให้ประชาชนมีโอกาสในการเข้าร่วมแสดงความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ
ซึ่งทางจังหวัดเลยนะคะก็ให้ความสำคัญสูงสุดนะคะกับเรื่องราวของความปลอดภัยของประชาชนที่จะเดินทางไปในครั้งนี้นะคะเข้มงวดมาตรการต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นการตรวจสภาพรถทุกคันนะคะโดยทางสำนักงานขนส่งจังหวัดเลยค่ะเพื่อให้มั่นใจว่ารถเนี่ยมีสภาพพร้อมใช้งานค่ะระบบเบรกไฟส่องสว่างนะคะยางแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยต้องสมบูรณ์แล้วก็เพียงพอนะคะไม่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนั่นเองค่ะนอกจากนี้ยังมีการประชุมชี้แจงกับพนักงานขับรถค่ะเพื่อกำชับมาตรการนะคะในด้านของกฎระเบียบในการขับขี่การควบคุมความเร็วนะคะอันนี้สำคัญมากค่ะรวมถึงการตรวจเช็คผู้โดยสารนะคะและก็แนวทางในการปฏิบัติในกรณีฉุกเฉินนะคะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดเลยนะคะที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะคะท่านชัยพจน์ จรูญพงศ์นะคะพร้อมด้วยภริยานะคะท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเลยแล้วก็คณะนะคะของหัวหน้าส่วนราชการค่ะได้เป็นผู้นำส่งนะคะของคณะครั้งที่2แล้วนะคะที่ทางจังหวัดเลยได้นำประชาชนชาวจังหวัดเลยนะคะเข้าถวายบังคมพระบรมศพนั่นเองค่ะในครั้งนี้นะคะซุปเปอร์ค่ะไปถึง750คนนะคะจำนวน25คันเลยค่ะ
ถูกต้องครับ ซึ่ง ครับผม ต้องบอกว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากๆนะครับนี่คือธารน้ำใจของชาวไทยที่หลั่งไหลด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับซึ่งก็จะเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือกำลังใจแล้วก็ความปลอดภัยครับทางด้านของยานพาหนะแล้วก็พี่น้องประชาชนด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะเราเชื่อว่าทุกจังหวัดนะคะไม่เพียงแค่เฉพาะจังหวัดเลยนะคะก็ยังจะมีการนำประสงค์นิกรชาวไทยนะคะได้เข้าเฝ้ากันอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ